คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่ากว่า สองพัน ปีก่อน มนุษย์เราเคยสร้างคอมพิวเตอร์ได้แล้วจริงๆ ในปีคศหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง นักโบราณคดีค้นพบกลไกแปลกๆ จากซากเรือใกล้เกาะ Antikythera ในประเทศกรีซ สิ่งนี้ถูกเรียกว่ากลไกแอนติคีเธอราคอมพิวเตอร์อนาล็อกเชิงกลโบราณที่มีความซับซ้อนอย่างน่าทึ่ง ตัวเครื่องทำจากทองสำริดมีเฟืองมากกว่า สามสิบ ชิ้นซับซ้อน ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อคำนวณตำแหน่งทางดาราศาสตร์ และทำนายปรากฏการณ์สุริยุปราคา จันทรุปราคาล่วงหน้า และแม้กระทั่งการแข่งขันโอลิมปิก งานวิจัยล่าสุดจาก University College London ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยืนยันว่า กลไกนี้เปรียบได้กับคอมพิวเตอร์อนาล็อกที่ซับซ้อนที่สุดในโลกยุคโบราณ และไม่มีเครื่องใดเหมือน จนวิศวกรปัจจุบันยังทึ่งว่ากรีกโบราณสร้างได้อย่างไร เรื่องของกลไกแอนติคีเธอราไม่ใช่เพียงแค่ซากเครื่องจักรเก่า แต่คือคำถามใหญ่ของมนุษยชาติว่ากรีกโบราณสร้างมันได้อย่างไร โดยไม่มีเทคโนโลยีสมัยใหม่ และนี่อาจเป็นเพียงชิ้นส่วนเดียวที่รอดมาได้จากอดีต ใครจะรู้ว่ายังมีสิ่งประดิษฐ์ล้ำยุคอื่นๆ ซ่อนอยู่ใต้ท้องทะเล รอให้เราค้นพบอีกก็ได้นะคะ หากคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ที่ช่อง KP Family Fun ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ